รักเหมือนโคถึกที่คือพิโรธความรักเช่นนั้นให้โทษจะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใส รักจึงได้แรมลา
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาดบุพเพสันนิวาสที่ประสานความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยไป ขอบน้ำขวางหน้าขอบฟ้าขวางกัน บุพเพยังสรรประสบ ให้ได้พบสมรักกันได้ ห่างกันแค่ไหน เขาสูงบังกันไว้ รักยังได้บูชา ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา แม้ใครบุญญาได้ครองกันมา พรหมลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนคอถึกที่คึกพิโรธความรักเช่นนั้นให้โทษอย่าไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักจึงได้แรมลา ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดนรักไม่มีศาสนา แม้ใครบุญญาได้ครองกันมา พรหมลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธความรักเช่นนั้นให้โทษจะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักจึงได้แรมลา แดนรักไม่
เป็นไงบ้างนิดพอมีอะไรก่อออกไปได้ไหม
มีกิ่งไม้ใหญ่พอสมควรค่ะดิฉันคิดว่าคงจะปีนออกไปได้
แน่ใจนะดูให้ดีๆนะระวังตัวด้วย
ค่ะ ไกลเกินนะ
นิดลงมาก่อนนะฝนตกหนักใหญ่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
นิดเป็นอะไรหรือเปล่านิด
ไม่เป็นอะไรค่ะกิ่งไม้มันหักลงไปแล้ว
ถ้างั้นก็พอเถอะลงมาเถอะลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะนิดลงมา
เดี๋ยวสิคะนี่ยังมีกิ่งเล็กๆอีกกิ่งนึงค่ะเนี่ย
ไม่เอาแล้วนะนิดไม่เอาแล้วลงมาเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้ลงได้ยินไหม
เฮ้ยกระโดดไปสักทีสิจะได้หมดเรื่องหมดราว
นิด นิด
นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวพักอีกสักหน่อยค่อยขึ้นไปใหม่ก็แล้วกัน
ยังไม่ต้องคิดเรื่องปีนนะ นี่เรา ยังไงก็นั่งพักให้สบายก่อนเถอะนะ รอให้ฝนหายซะก่อนดีกว่า ถ้าเราจะต้องติดอยู่ในนี้ทั้งคืนยังดีกว่าขึ้นไปเสี่ยงแบบเมื่อกี้นี้อีกนะนิด
มัวแต่อ้อยอิงชักช้าอยู่ละสิดูสิเลยหมดหวังกันฉันต้องค้างในนี้จนได้อะ
นิด ขอบใจมากนะ
นี่ เมื่อไหร่จะเลิกออดอ้อนออซอคุณพี่สักทีฮะ ปีนแค่นี้ยังทำไม่สำเร็จเลยแล้วยังมานั่งเป็นทำท่านางเอกอยู่ได้ ฉันจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะ
ฉันก็สุดจะทนเธอแล้วนะพี่สมัย ถ้าเธอยังไม่เลิกเห็นแก่ตัวแบบนี้ฉันจะโยนเธอออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย
คุณพี่
ไม่ต้องพูดมากแล้วนะ หัดทำตัวให้เป็นประโยชน์ซะบ้างสิทำเป็นไหมถ้าทำไม่เป็นก็อยู่เฉยๆอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนได้ยินไหม เช็ดหน้าเช็ดตาซะหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ คุณควรไปดูแลคู่รักของคุณนะคะ อย่าเป็นห่วงดิฉันเลยค่ะ คุณไม่ควรทำให้เธอเสียใจไปมากกว่านี้
ปลาย
ครับผม
แกพูดให้ฉันรู้เรื่องสิ ไหนแกว่าพ่อใหญ่พายเรือกลับมาแล้ว
ครับ
พายเรือภาษาอะไรป่านนี้ยังไม่ถึงบ้านอ่ะ
อ๋อก็แสดงว่ายังไม่กลับครับผม
แกที่พูดยังไงนะกลับหรือไม่กลับแกรู้ไม่ใช่เหรอ
รู้ครับผม
รู้ยังไง
รู้ว่ายังไม่กลับแน่ครับผมถ้ากลับก็ต้องมาถึงแล้วครับผม
อีตาปลายนี่ใช้ไม่ได้เลย
อ้าว
นี่แล้วฉันให้แกไปรับพ่อใหญ่กลับนั่นเอาพิสมัยไปทิ้งซะอีกคน
โอ้ยผมไม่เอาคุณพิสมัยไปทิ้งนะครับคุณพิสมัยอยากอยู่เอง อยากอยู่ตามลำพังกับผู้พันครับผม
เขาอยู่ที่ไหนล่ะตายแล้วป่านนี้มีพลัดตกน้ำตายเหรอ
ไม่พลัดตกน้ำตายแล้วครับเพราะว่าอยู่กันในวิหารครับผม
ในวิหาร
ครับผม
ค่ำๆมืดๆอย่างนี้
อ้าว ก็คุณพิสมัยชอบความเงียบชอบความมืดนี่ครับ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว แม่พิสมัยคงต้องการที่จะไปจูจีกับพ่อใหญ่ตามลำพัง แหลมคมเหลือเกินพิสมัยดิ ฉันหมดห่วง ไอ้ไพร
ครับฮะ
แกนี่ใช้ไม่ได้ ทำไมไม่เอานางวนิดากลับมาด้วยกลับปล่อยให้อยู่เป็นก้างขวางคอเขาเรื่องอะไร
คืออย่างนี้นะครับคุณนาย
ไม่ต้องพูดมากไม่รู้จักใช้สมองซะเลย
เอาก็
พี่สมัยนี่ก็แปลกแฮะ ไม่ยักกับกลัวผีกลัวสางซะเลย
โอ้ไม่ใช่สมองไม่อยู่แบบ
เดี๋ยวไป
อะไรอะไรเล่า
นี่แกรู้ไหมฉันชักสังหรณ์ใจพี่กลนะ ไม่รู้ว่าที่วิหารน่ะมันจะมีอะไรอ่ะ
เวรกรรมอะไรนักหนานะมันบอกฉันต้องมาอยู่กับรวมกับผีกับสางอย่างเงี้ย คุณพี่ อ้าวมาอีกแล้วคุณพี่คะ คุณพี่อยู่ตรงไหนคะ คุณพี่มาหาดิฉันสิคะ คุณพี่คะ ดิฉันกลัวค่ะ คุณพี่ คุณพี่คะ สว่างแล้วเรามีไฟแล้ว
ฉันเอามาเผื่อเธอ
มาก็ได้ ฉันให้เธออีกเล่มหนึ่งก็ได้
เธอเอาเทียนมาจากไหน
ดิฉันเก็บเอาแถวๆหน้าองค์พระเนี้ยค่ะ มีทั้งเศษเทียนแล้วก็เศษไม้ขีดด้วย
เก่งนะ ฉันไม่ต้องใช้หรอกเธอเก็บเอาไว้เถอะ ไอ้เล่มที่เธอถือนะเดี๋ยวมันก็หมดแล้ว
ดิฉันยังมีเศษเหลือตั้งหลายอันนะคะ